เดือนมิถุนายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับช่วงนี้ครับเป็นของชาวลัคนาราศีธนู เดือนนี้ครับมีดวงดาวสี่ดวงที่โคจรโยกย้ายราศีแล้วส่งผลดีต่อชาวลัคนาราศีธนูนะครับ ดาวดวงแรกครับคือดาวพระอาทิตย์ครับวันที่ สิบห้า มิถุนายนดาวพระอาทิตย์จะโคจรพ้นจากเรือนอริเข้าสู่เรือนปัตตนิเสวยตำแหน่งราชาโชคเล็งลัคนาราศีธนู ดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนสู่พระซึ่งแปลความหมายว่าความเจริญรุ่งเรืองต่างประเทศผู้หลักผู้ใหญ่เมื่อได้ตำแหน่งราชาโชคเข้าเรือนปัตตนิเล็งลัคนาราศีธนูทำให้ชาวลัคนาราศีธนูตั้งแต่ช่วงกลางเดือนมิถุนาวันที่ สิบห้า ไปจนถึงกลางเดือนกรกฎาคมครับมีโอกาสหยิบจับโชคก้อนใหญ่เงินก้อนใหญ่มีโอกาสที่ผู้หลักผู้ใหญ่โดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่เพศชายจะคอยสนับ